สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะก็ มีน้องบิวมาเยี่ยมเยียนบักจ้อยแล้วก็น้องเบลล่านะคะ
นี่ครับ
มาเบิ่งตัวใด
มาขอชมหมกจอยขอชมหมกจอย
มาบักจ้อย
ผู้จัดการมากับผู้จัดการ
มากับผู้จัดการ
ผู้จัดการนี่ผู้จัดการนะคะ
มาขอชมหมกจอยเห็นแต่ในคลิป
เป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ผู้บริหารในตัว กำลังถ่ายคลิปบักจ่อยสิไปโรงเรียน
แม่มันกำลังท้องกับตันอีก2 เดือนจะเห็น
ตัวนั้นบ่พี่แม่มัน
แม่น
แม่เบลล่า
ไหน
อีก2 เดือนจะเห็น
เจ้าเพชรบ่นี่
ลูกคุณล่าม
แม่มันลูกขุนล่าม กับยูโร แต่แม่มันเป็นสาวผมงามไม่ได้จบมันเลย
หนา เจ้าว่าหนานี่มันคมครับ
แม่นแต่ว่าพ่อเลยลูกแล้วมันเป็นหลังแอนลงไง
ครับ
เป็นตามสไตล์เมื่อเถาแล้ว ตะกี้มันมามันเลยแม่มัน
เฒ่าจั่งใดสาวอยู่ลูกสองหนึ่ง
ลูกแรกกันบ่พี่นี่
ลูกแรก เลี้ยงเด็กสิเลยเอาตรงเลย
บ่เล่นดอกเลยใจรักนี่แหละจังเลี้ยงบ่ฮักบ่เลี้ยงดอก
แม่น แม่น
บ่ได้ว่ามันสิไปบ่ไปเลยเด้บิว เลี้ยงเล่นอีหลี
มันลูกตัวใดพี่นี่
ลูกนุ่มมาล่างการ ลูกขนาดเลยจำได้ป่ะ ถ้ามาเบอร์เบอร์
เคยได้ยินชื่ออยู่
บอกกัน หนาตึบไปเลย
แต่บ่ค่อยเห็นผลงานมัน
หนาตึบ ลูกก็ดีเลยได้มาก็เลย ดันใจแต่ก็ได้ครับ ได้ตามมาทุกอย่างเลย
มันจักเดือนแล้วพี่นี่
ฮะ
จักเดือนแล้ว
11 เดือนกว่าเนี่ยครบปี24พฤษภา
ครบปีไหมกระบาล กระบาลสวยดี
ถ้าว่าความสูงหรือความอะไร
ผมซื้อพระจันทร์ฉายผมซื้อตอนสักนี่แหละ
เห็นปะ
ผมซื้อตอน11 เดือนส่วนสูงน่ะที่ซูซีกันนี่แหละ
สูสีปะแสดงว่ามันก็ไม่ได้เตี้ยป่ะ
ส่งมากันเลยบ่ได้เตี้ยหรอกพี่
เออ
เป็นไงบิวโอเคบ่
งามอยู่พี่หนามันคุ้มดี ดังสวยดี
น่าขึ้นเนี่ย
มันคล้ายๆขุนรามตอนเด็กน้อยเลยเดะ
คือคุณล่ำเลย
กระบาลมันติดดึงไปอีกอยู่เนี่ยหาเขาขึ้นจากพระจันทร์ฉายเลยนี่ผม
อืม
เออ
โซหนังสือพระจันทร์ฉายมือแรกเลย
อืม
ตัวซ้ำนี่เลยนี่
โอ้ อายุสำคัญป่ะ
11 เดือนนี่ มันพี่บอยเลื่อนมึงอะไร
มา
ไหนดูด้วยหน่อย
ลูก 11 12 13 เดือนอยู่
สำหรับมื้อนี้นะคะพี่ยุทธต้องขอขอบคุณน้องบิวจากสามสอฟาร์มเจ้าของงัวงามเจ้าพระจันทร์ฉายนะคะ ที่ให้เกียรติมาเบิงบักจอยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้าฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนำค่ะ